มินินะครับ R56 ที่เป็นตัวพิเศษสุดๆ ตัวฉลองครบ 50 ปี ตัวฉลอง 50 ปีเนี่ยมี 2 ตัวนะ แต่ตัวนี้คือ Cooper S Turbo แท้จากโรงงาน ทางมินิเนี่ยจะเรียกตัวนี้ว่าตัว Camden รุ่นฉลองครบ 50 ปี ไฟหน้าซีนอนแท้ แบบฉบับของตัวพิเศษมาพร้อมกับสติ๊กเกอร์ที่เป็นเอกลักษณ์ของเขาโดยเฉพาะเลย ชุดแต่งเล็กๆ น้อยๆ รอบคันแต่ดูดีมีมิติ เบาะลายที่ไม่ซ้ำและไม่เหมือนใครนะครับผม ด้านข้างเป็นหนัง ตรงกลางเป็นกำมะหยี่ ต้องบอกว่าตัวนี้เนี่ยสุดจริงๆ พร้อมกับเอกลักษณ์เฉพาะตัวของเขาก็คือตัว Camden ที่ปักมาให้เลยที่เบาะนะครับ เป็นตัวเฉพาะพิเศษรุ่น limited 50 ปี ภายในนะครับ เป็นลาย strip ตรงนะครับผมดูเรียบดูหรู แต่ก็ดูสปอร์ตและก็ทันสมัยมากๆพวงมาลัยคงเดิมตามแบบฉบับของ Mini R56 มี paddle shift ให้เรียบร้อยนะครับ แต่ว่าเย็บตัวพวงมาลัยเนี่ย เย็บมาด้วยด้ายสีขาวเข้ากับตัวรถมากมายเลย ปีกหลังนะครับผมแบบฉบับของเขาเองเลย ที่มาเฉพาะตัวนี้เลยจริงๆยังคงความหรูหราเหมือนเดิมสำหรับ sunroof ที่มากับคู่กับ Mini R56 แท้ๆจากโรงงานตัวเทอร์โบเท่านั้น วิทยุ Harman Kardon สาวกรถเยอรมัน คนเล่นเขารู้กัน เพิ่งเอามาเลยนะ ไม่ซื้อไม่ได้จริงๆว่ะ กับ Mini R56 นะ ไม่ได้ซื้อนานแล้วนะ แต่ตัวนี้มันเป็นตัวพิเศษอะเด้ ตัว 50 ปีนะครับผมจากโรงงานเลยหรือว่าเรียกตัว Camden นั่นเอง คือเอา R56 Cooper S ก็คือตัวเทอร์โบนะ เอาไปทำเป็นตัว Limited นั่นเอง ภายในเบาะอะไรต่างๆ ที่บอกไปนะ คือแบบว่าจัดเต็มฉลองครบรอบ 50 ปี ออกห้างเท่าไหร่รู้ป่ะ
เท่าไหร่อะ
3 ล้าน
3 ล้านเลยเหรอ
เออ ออกห้าง 3 ล้าน ตัวนี้นะครับผม แล้วตัวนี้ก็คือออกศูนย์ Millennium ด้วย คือตัวนี้มันจะคู่กับ Mayfair เราจะคุ้นคุ้นหูมานะ Mayfair Camden ก็คือสองตัวนี้เลย แต่ Mayfair อ่ะ มันไม่ใช่ Cooper S ไง เป็น Cooper เฉยๆ แต่ถ้าตัวเป็นเจ้าตัวเนี้ย จะเป็น Cooper S ด้วย มันคงคอนเซปต์เดิมนะ ก็คือเหมือนเครื่องบินน่ะ เข้ามานั่งคือเหมือนเครื่องบินเลย พูดย้ำอีกทีก็ได้ว่าโลโก้เขาก็บอกอยู่แล้วนะ
อืม
นะมันเป็นแบบว่าสไตล์แบบทำเหมือนเครื่องบินแอร์เออเกตหน้าปัดอะไรต่างๆนะผมทำมาเนียนๆเลยนะครับมินิเนี่ยใช้ดูไม่ค่อยยากนะ ถ้าเกิดแบบว่าดูคันไหนโทรมนะดูนี่ไม่ได้เป็นหลักมันจะห้อยแบบห้อยเละเทะเลยอะ
อืม
แต่มันก็ไม่กี่ตังค์หรอกแต่นี่ตึงๆเลย คือเจ้าของใช้รถจอดที่รถเนี่ยจอดอยู่ในที่ร่มตลอดเลยเพิ่งเปลี่ยนช่วงล่างมาครับคันนี้ service ตอนนี้ service อยู่ที่ด็อกเตอร์มินินะครับลูกค้าแจ้งเรามานะครับ service อยู่ที่ด็อกเตอร์มินิเพิ่งเปลี่ยนโช้คมาใหม่สี่ต้นเลยช่วงล่าง60,000กว่าบาทรถขี่มันเหมือนเดิมนะมินินี่ไม่ต้องบอกนะเรื่องความมันนะ
ยอด
เออขี่มันเหมือนเดิมนะครับผมขึ้นมาขับแล้วเนี่ย รู้สึกเหมือนขับโกคาร์ท ไม่เตี้ยเกินไปไม่สูงน่าเกลียดนะแล้วมันได้แบบ ตรงยุคตรงสมัยอ่ะหมายถึงว่า มีทั้งความคลาสสิกแล้วก็มีทั้งเทคโนโลยีให้เล่นนะครับบอร์ดมีมาให้นะไม่ต้องกลัวนะครับผม DTC มีให้พร้อมหมดนะครับครบทุกจุดแล้วอะของตัว R56 นะครับผมที่เป็นตัวเทอร์โบแถมยังได้ ชุดแต่งอีกจากโรงงานตัว 50 ปีนะครับนั้นก็เป็นรองแค่ JCW Part ตัว Cooper Works เป็นรองแค่นั้นเองหล่อนะกูว่าโอเคเลยแหละ อย่างนี้คือแบบ ผู้หญิงขับได้ผู้ชายขับดีอ่ะ เป็นรถที่แบบยูนิเซ็กเหมือนกันนะพูดถึงกันนะเออเป็นรถที่ ใครขับก็ไม่เขินคนมีอายุขับก็ไม่เขินใช่ป่ะ
วัยรุ่นขับก็ไม่เขิน
ถูกนะ
รถมันคลาสสิกอ่ะ
ใช่ไหม
มัน
เหนือกาลเวลานิดนึงใช่ไหมคือมันก็คงออกแบบมาให้เป็นแบบนั้นนะเป็นรถที่ยูนิเซ็กด้วยแล้วก็ all age ด้วยคือขับไปทุกเพศทุกวัยเลยจริงๆถ้าราคาเนี้ยยังไม่พูดถึงราคาพอดีเลยตัวมินิตัว Camden แท้ 50 ปีรถศูนย์ Millennium แท้ๆอันเนี้ยราคาแค่ 529,000 บาทเนี่ยแม่งกลับไปเรื่องเดิมมันก็ได้แค่แจ๊สเองนะเว้ยได้แค่ GK ใช่ป่ะ
ใช่
นี่ได้ถึงมินิเลยนะ ขับไปไหนนี่แบบมีภาษีกว่าแน่นอนดูแลง่ายขึ้นเยอะด้วยมินิอ่ะ อย่างเงี้ยถ้าเกิดแบบที่เด่นๆที่ดังๆเลยก็ไปด็อกเตอร์มินิก็ได้เนี่ยดูแลกันสบายๆเลยนะผมคนเก่งๆมีแทบทุกจังหวัดอะทุกอู่มินิมีแทบทุกจังหวัดเลยที่เก่งๆนะครับผมเพราะว่าอย่าลืมว่ามินิกับ BM เนี่ยออกแบบร่วมกันเลยอยู่แล้วคือศูนย์เสริญคอมเคิมอะไรเงี้ยใช้ร่วมกันได้เลยอยู่แล้วนะครับผมก็คือดูแลไม่ยากเลยนะครับแล้วมันยอดนิยมเมืองไทยอยู่แล้วด้วยนะ ส่วนตัวที่เขากลัวเรื่องเกียร์กันเนี่ยก็คือไม่ใช่ตัวนี้เป็นตัว R50 ก็คือเป็นมินิวันโฉมแรกนะครับผมอันนี้คือตัดปัญหาได้เลยเรื่องเกียร์ดูแลถึงจริงๆทำรักษามากๆเห็นครั้งแรกคือกูหนีไม่ออกพูดตรงใจไม่ได้อยากซื้อนะพูดจริงๆแต่ว่าพอเรียกไปดูแล้วมันหนีไม่ออกว่ะรถมันสวย
สภาพสวยดี
เออรถมันสวยมัน
ไม่ มันไม่เก่าอ่ะไม่
ใช่คือเจ้าของเนี่ยเขายกให้ลูกชายแล้ว
อ๋อ
แล้วลูกชายเขาแบบขับสักพักนึงแล้วเขาไม่อยากใช้ต่ออยากขายเออก็แล้วแต่เขาเนาะก็มาให้พวกเราจัดการแทนคือเขาไม่ใช่นั้นเสร็จหมดเลยอ่ะเพื่อที่จะให้ลูกชาย กลายเป็นว่าลูกค้าใครไปโชคดีไปคือดูแลมาถึงมากๆเลยถ้าชอบแบบนี้นะผมต้องขอบอกเลยว่ารีบด่วนๆเลยลืมบอกเลขไมล์ไว้เฮีย
เออ
ไมล์แท้นะครับ 152,000 กิโลเมตรนะครับผมราคา 529,000 บาทนะครับผมถ้า
มินินี่นั่งกี่ทีก็รู้สึกไม่เหมือนนั่งรถคันอื่นเลยนะ
ใช่ไหม
ความรู้สึกมันไม่เหมือนรถคันอื่น
นะ
ใช่
คนจะบ่นว่าแข็งแต่มันก็ต้องในพื้นฐานที่กูคิดนะ คนต้องชอบขับสไตล์นี้หมายถึงว่าคนที่ชอบขับรถสไตล์เนี้ยเออคือมันไม่ได้แข็งเลยแต่ว่ามัน
คือเบสฐานตัวรถมันออกแบบมาให้มันเป็นอย่างนี้
เออ แบบนี้ใช่มันขับสนุกพูดถึงอะนะมันขับสนุกเหมือนจะกระด้างนั่นแหละแต่ว่ามันแลกมากับการเกาะถนนเลยอะ
ขับสนุก
คือมันออกแบบมันแบบนี้จริงๆสำหรับตัว R6 นะ บางคนเขาเลยแบบอาจจะไปชอบที่แมนอะไรอย่างเงี้ย เออแต่ถ้าพูดถึง Countryman นะถ้าเอาจริงถูกกว่ากลายเป็นถูกกว่าด้วยซ้ำไป Countryman แกจำได้ใช่ไหมที่เป็น5ประตูอ่ะ
จำได้
เออที่ตัวใหญ่ๆ5 ประตูอ่ะถามแบบเร็วๆนะถามแกแกเป็นแกแกจะขับเลือกขับได้จริงๆแกเลือกขับตัวไหน
เออ ชอบตัวนี้เลย
คนส่วนใหญ่ก็เป็นอย่างนี้นะ
เออ
ก็แกลืมเลยว่าตัวนี้กลายเป็นราคาแข่งกับตัวนั้นอีก
หรอ
Countryman เดี๋ยวนี้ถูกกว่าแล้ว
อ๋อ
ใช่ถ้าเป็นเบนซินนะคือ Countryman เป็นกูนะกูก็ต้องขับดีเซล
อืม
เข้าใจความหมายไหม
เข้าใจ
ถ้าไหนจะขับ Countryman แล้วอ่ะก็ต้องขับดีเซลเว้ย เออแล้วขับเบนซินนะขับ R6 มันกว่า อันนั้นแม่งแบบ feeling แม่งไม่ได้เลยอ่ะแม่งคนละแบบกันเลยอ่ะนอกจากก๊อปแล้วก็มีนี่แหละวะ <laughs> แต่ก็แล้วแต่คนชอบนะแต่กูเป็น Volkswagen แฟนคลับ โอ้โหได้เลยอ่ะ
อุ้ย เยดโด
ได้เลยอ่ะไปเลยเด็กโค้งนี้ก็ไปเลยเด็ก ถ้ามาโค้งแรกได้ขนาดนั้นโค้งนี้ก็ไปเลยเด็ก
เยดโด
<laughs> เออ
แต่จริงว่ะช่วงล่างสุดยอดเลยว่ะ
เออ
อาจจะเพราะสรีระมันด้วยแหละ
ใช่
เพราะมันต่ำ
มันสั้นใช่มันสั้นมันต่ำช่วงล่างมัน
สั้น
firm
เหมาะ
คือทำมา firm
ผมรู้สึกว่าเหมาะกับ รถแบบเนี้ยเหมาะกับการแบบขับเล่นออกงานอะไรอย่างเงี้ย
อืม นะ
ใช่ฐานะสังคมอะไรอย่างเงี้ยออกงานน่ะได้เลย
เออ ใช่แล้วมัน daily life ได้ด้วย
ใช่มัน daily life ได้
เออคันมันไม่ใหญ่ขับไม่เหนื่อย
daily life ได้ อืม
เออมันก็เป็น daily life ได้สบายๆไอเรื่องแต่งแรงนี่ไม่ต้องกลัวพี่ไทยนะมีหมดแหละไม่ต้องกลัวเลยแหละจะทำอะไรอ่ะมาได้หมดอยู่แล้วได้ตัวพิเศษไม่ต้องคุยกับใครเยอะเลยมีไม่กี่คันในเมืองไทยนะพวกนี้ คือสีเนี่ยมันก็เป็นสีพิเศษด้วยเข้าใจความหมายไหมสีนี้ไม่มีกับตัวอื่นเลยมีตัว Camden ตัวเดียว
เออไม่เคยเห็นเหมือนกัน
เออสีนี้คือสีพิเศษด้วย มันคือสีขาวนะ
ใช่
เออตอนนี้นะรถสูตรแท้ๆแบบนี้นะครับผมตัวท็อปแท้ๆตัว50ปีโรงงานนะครับเบอร์เดิมเลย 0816196377 นะครับกับทุกช่องทางนะครับที่ซูเปอร์พีรถมือ2นะเข้าไปแล้วก็ทุกปุ่มเลยเป็นกำลังใจพวกเราทีมงานนะครับรวมถึงหน้าจอนะครับ add เข้ามาได้เลยที่ขอรูปเพิ่มเติมขอ location อะไรต่างๆเดี๋ยวเขาจัดการดูแลให้ไปเลยครับ